การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม F ระหว่างจอร์เจียกับโปรตุเกสที่สนามอารีนาอัลซาเกเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าจอร์เจียสามารถพลิกเอาชนะโปรตุเกสไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่งผลให้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นทีมแรกของชาติด้วยค่ะ วิลลี่ชายอน เฮดโค้ชทีมชาติจอร์เจียกล่าวค่ะว่า เมื่อคุณถูกมองเป็นทีมเล็กๆ คุณก็รู้ว่าคุณไม่มีอะไรจะต้องเสีย สิ่งเดียวที่พวกเราพูดก่อนการแข่งขัน คือลงเล่นโดยไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ภารกิจมีเพียงอย่างเดียวคือการทำให้ชาวจอร์เจียภูมิใจในตัวผู้เล่น และผมบอกกับพวกเขาว่าให้เล่นเหมือนตอนที่อายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก และวันนี้พวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม เขากล่าวต่ออีกค่ะว่า มันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าเราทำอะไรลงไป ถ้าหากแพ้ก็คงกลับบ้านไปแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากความภูมิใจในตัวผู้เล่นอย่างมาก และเรากำลังจะกลับสเปน พวกเขาน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในรอบแรกแล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นอีกหนึ่งความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเรา โปรแกรมต่อไปของจอร์เจียค่ะจะลงสนามพบสเปนในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองนาฬิกาค่ะ